อยากถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งก็
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับ
รีบมาเด้อ
อยู่ที่วัดเทพสวรรค์
นะครับ
นะครับศรีมาราม นะครับอยู่ตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัด
นี่เด็กคนหนึ่งนะครับที่สร้างฝันให้ตัวเองสำเร็จ
นครสวรรค์นะครับสดๆบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับพี่น้องมาปูสาดปูเสีย
นะครับ จากจุดเล็กๆจนกลายมาเป็น
รอฟังลำนะครับคืนนี้บัตรการกุศล100
เรียกว่า
บาทนะครับ
ดาว เจิดจรัส
สำหรับประเพณีลอยกระทง
บนเส้นทางหมอลำเลยทีเดียวนะครับ
นะครับนี่ เจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยในงานนะครับให้พี่น้องได้อุ่นอกอุ่นใจนะครับเวลามาชม ครับหมอลำทำการแสดงนะครับ
นะ เดินเข้ามาได้เลยนะครับใครจะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับตอนนี้มี
รปภ. ในงานนะครับ
ซื้อบัตรทางด้านผมยืนอยู่นะครับด้านหลังน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ส่วนอุ๋งอิ๋งกำลังขายซอยดาวอยู่พุ่นเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปเบิ้งครับ เพิ่นประกาศ
เข้ามาทางที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมกำลังพูดมาอยู่ด้านหลังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อยู่ตรงนั้นนะครับ
นะครับก็ เข้ามาได้เลยนะครับมาซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ได้เลยนะครับ
กำลังอบรมนะครับวางแผนงานนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ดูหมอลำแบบสบายใจนะครับไร้กังวล
ก็ถือว่าเป็นศิลปินดัง ในยุคนี้สมัยนี้เลยทีเดียวเสียงดีมากนะครับ
นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ
ถือว่าเสียงดีมาก
รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ
ใครปิดพัดลมวะ
เดี๋ยวนะผมก็ไปซื้อรางวัลไปแล้วครับ
โอ
โอ้หาได้มอเตอร์ไซค์มาเลี้ยง
้นะครับ ต่อแถวเลยเนาะ ตอนคณะกรรมการเรานั่งขายเงียบเหงาพอน้องอุ๋งอิ๋งมาขายให้นี่ แม่ ถือว่าต่อแถวกันมาเลยนะครับ
จำได้เมื่อนั้นอุ๋งอิงบอกว่า3638ท่านมาเลี้ยงไปเที่ยวต่างประเทศครับแล้วก็บัตรเพิ่นจำให้นี่ยังก็510ติโอ้หาโศกหาหมานเนาะพี่น้องมาเลี้ยง ครับไปเที่ยวต่างประเทศกัน พุละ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 พี่น้องพุละพุละพุละ พุละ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  สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ออกทุกใบแจกต้นนะ
<laughs>
ออกทุกใบแจกทุกเบอร์ นะครับ
เพิ่นควักไวๆแล้วเพิ่นเอิ้นไปเอารางวัลแล้วพี่น้องหาได้ตู้เย็นเฮ็ดได้บ่เนี่ย
สำหรับ รางวัลตกไข่ปลานะครับไม่มีฟาว นะมีให้ทุกใบทุกเบอร์แน่นอน
หาได้ตู้เย็นเฮ็ดไหนอย่าไปได้
นะ20 บาท
เจ้
นะครับท่าน ไม่ต้องกลัวนะครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวท่านจะว่า มีรางวัลจริงหรือนะครับ20 บาทนะครับมี
ครับ <laughs>
ให้ท่านแน่นอน นะครับ คณะกรรมการที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับก็ประจำจุดประจำหน้าที่ประจำตำแหน่งของท่านได้เลย นะครับห้องน้ำนะครับสำหรับ
มาทำบุญด้วยได้รางวัลด้วยแล้วก็
ผู้เกียรตินะครับก็เดินไปด้านหลังจุดบริเวณตกไข่ปลาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับไปตามไฟเลยนะครับ
ได้ถ่ายรูปน้ำครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้องน้ำสะอาดนะครับ
ตักไข่ปลานำโชค
ห้องน้ำสะอาด มีหลายห้อง นะครับตอนนี้นะครับจุดพีคของเรานะครับจุดเช็คอินแห่ง วัดเทพสวรรค์ศรีมารามตรงนี้ก็คือจุดตกไข่ปลา
รางวัลอยู่นี่ก็มีแต่รางวัลใหญ่ๆกันครับ
ตอนนี้นะครับก็มีหลายท่านพาลูกเด็กเล็กแดงนะครับพา มาถ่ายรูปนะกับน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงซึ่งตอนนี้ก็นั่งจำหน่ายขายบัตรขายตั๋วอยู่ กับคณะกรรมการ วัดเทพสวรรค์ศรีมารามนะครับ
เพิ่นจัดโซนอย่างนี้ครับตรงนี้ก็เป็นโซนไว้อะไรนะครับ กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
ใบละ20 บาทนะครับ100ไม่ต้องทอนไปเลย นะ100 ไม่ต้องทอน
พระบรมราชินีพันปีหลวงนะครับ
นะครับ
เห็ดโซนไว้อย่างดีด้านหลังพุ่นก็เป็น หม่องร้อยกระทงนะครับ
เรียนเชิญเลยนะครับไม่ต้องโอ้ยลังเลใจนะครับใครจะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับกับน้องอุ๋งอิ๋ง
คิวว่างแล้วครับ ใส่
พ่อคะเมื่อกี้เขาทำเป็นตัวอย่างแล้วค่ะวันเท้าสั้น
ฮะ
วันเท้าสั้นเขาทำเป็นตัวอย่างแล้ว
100
วันเท้าสั้น
1,000 บาท
สวัสดีนะครับบอสนนท์
บาท 1,000 ซื้อพูดแล้วเอามอไซค์อยู่ดิบุยมอไซค์
นะครับ
แอนเพิ่นได้ยินเสียงตื้มไปเลยบัด
ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอบคุณ
รอเอามอไซค์ก็ได้ดอก
นะขอบคุณนะครับที่เข้ามาตอนนี้บอสนนท์นะครับ
อันนี้คือเสียงสัญญาณเอื้อนของอิงขึ้นห้านครับ
บอสนนท์นะครับ
แมน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมื่อได้ยินเสียงนี้ไม่รอช้าเลยครับ
นะครับได้ มาที่ตกไข่ปลานะครับ เนาะ เรียกว่าเป็นคู่ ซีของหนุ่มโจโดคาริน นะครับ
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ด้านหลังศาลานะคะท่านใดอยากต้องการจะเข้าห้องน้ำ
ท่านใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วยังไม่เขียนชื่อที่อยู่นามสกุล
เชิญด้านหลังศาลานะคะห้องน้ำเรามีหลายจุดนะคะ
ชัดเจนนะครับ เขียนด้วยนะ เขียนด้วย นะ เดี๋ยวจะลองสอบถามท่านผู้ใหญ่แผนถ้าเกิดว่า เขาบอกกลับบ้านก่อนนี่ถ้าได้รางวัลนี่เราแจกไหมครับ
แจกค่ะ แจกค่ะถ้าท่านได้รางวัลนะคะท่านไม่มารับในคืนนี้
อันนี้คือความรู้นะ
เดี๋ยวทางกรรมการนะคะจะโทรหาท่านนะคะ
ตึกตึกโปรตึกตึกโปร สวัสดีครับ ได้ครับ เซลฟี่แล้วเนี่ย มาเราต้องถ่ายให้ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
จำได้ จำได้ 8989
มา 8989 หมานบ่ล่ะแม่
หมานอยู่ห่างหมานน้อย
นี่ครับ
จองเสื่อให้กรรมการหน้าเวทีนะเนาะ
เอาถ่ายกับเพิ่น เดี๋ยวสิถ่ายให้
เดี๋ยวต้องขอเวลานะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ฝากนำเด้อแม่เด้อ ครับ
ตอนนี้หมอของเรายังไม่เล่น มาเดินหาซื้ออะไรกินกันก่อนนะครับ เพราะว่ามีร้านค้าอยู่มากมายเลยทีเดียว หรือว่าท่านใด
การในงานนะครับ
ลอยกระทงก่อนนะครับ
เด็กตาดำๆ ก่อนวุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัง ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บบุตรหมอสามอย่างนำสิ่งใจที่มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลฝากฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ บ่ยืนงงพอหัวหน้าวงนักร้องหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทือมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลฝากฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจบ่ยืนงงหัวหน้าวงนักร้องหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทือมี FC นำเขา กราบลงตามพื้นฟ้า เสียเสียลานสาว ผู้พ่ ฟัง มาลัง ฝากซองค่ะอาจารย์ ว่า มา เด้อ